ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมคนเดิมมาวินนั่นเอง ซึ่งก็หายห่างหายกันไปนานเลยนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีหลายเรื่องที่ต้องทำเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฮะผมจะมาระเบิดหัวสมัยข้างหลายกัน ซึ่งเออก็ไม่รู้มาทำไม เดี๋ยวมามาแค่แป๊บเดียวนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปแล้วก็ไม่ได้มา นานมานั่งอะไรคันนี้ นี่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  ไม่โดน ตี ตี อ่ะมาดีมา มาดีมาดีเตะไป ช่วยด้วย เรียบร้อยโดนเกลียน โอ้โหโอ้โห โยย อุ๊ด โอ้สบายเพียบเลยโอ้ my god เป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคนไม่ใช่คลิปยาวแบบอะไรขนาดนั้นโอ้ยจริงๆ สวัสดี โอ้โหโอ้โดนรัวๆโอ้โหเออเออแตกอะไร เบอไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไป โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ดีนะไม่โดน บรอย่าลืม subscribe ด้วยแล้วกัน หลังจากที่ห่างหายกันเป็นระยะเวลานาน อู้สวาปเซนิต ด่านที่ทุกคน น่าจะรู้จักกัน โอเคอาจจะเป็นคลิปสั้นๆไม่นานนะคะ ประมาณ สองสาม นาที เออมาแป๊บเดียวเอง โอเคงั้นก็เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่านี่แค่เบื้องต้นเท่านั้น แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย